สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับก็การสู้รบนะครับระหว่างนะรัสเซียทางยูเครนนะเมื่อขณะนี้ยูเครนนะครับได้ F-16 เนี่ยมาแล้วนะครับแต่คราวนี้มันก็ตกแล้วด้วยนะครับ1ลำนะดูข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ ชาติเนโต้ห้ามยูเครนนะครับจากการใช้บรรดา F-16 นะต่อต้านรัสเซียนะสำหรับจุดประสงค์นี้หลังไอพ่นลำแรกตกนะ ชาติเนโต้นะครับกระทุ้งยูเครนหลังไอพ่น F-16 ลำแรกตก การตัดสินใจใหญ่โดยผู้จัดส่งเนโต้ของยูเครนนะครับของบรรดาเครื่องบินรบ F-16 ยูเครนนะครับไม่ได้รับอนุญาตนะอย่างแน่นอนที่สุดที่จะทำสิ่งนี้นะครับชาติเนโต้กล่าว ภายหลังสหรัฐนะครับฟินแลนด์และโปแลนด์อีกหนึ่งชาติเนโต้นะครับปฏิเสธเคียฟ การระเบิดใหญ่นะครับสู่บรรดาความพยายามสงครามของเซเลนสกี้นะภายหลัง F-16 ลำแรกนะของยูเครนตกในวันที่ 26 สิงหาคม เพียงแค่หลายวันนะครับหลังยูเครนได้สูญเสีย F-16 นะที่ ผลิตโดยสหรัฐนะครับลำแรกของพวกเขาไป ชาติเนโต้ปฏิเสธนะทหารเคียฟ เนเธอร์แลนด์นะครับได้สั่งห้ามยูเครนจากการใช้เหล่า F-16 ในการโจมตีบรรดาเป้าหมายพลเรือนของรัสเซีย แต่อะไรก็ตามนะครับเหล่า F-16 สามารถถูกใช้สำหรับการโจมตีต่างๆต่อบรรดาเป้าหมายทางการทหารรัสเซีย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดัชได้กล่าว การกระทุ้งนะครับสดใหม่แก่ยูเครนภายหลัง F-16 ตกกล่าวโดยนะครับลูเบน เบรเกแมนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนเธอร์แลนด์จากแหล่งข่าวนะครับ NOS TV ตามการโค้ดคำนะครับโดยทาสว่า ยูเครนสามารถใช้เหล่าไอพ่น F-16 ที่ได้รับการถ่ายโอนโดยเนเธอร์แลนด์ รวมถึงเหนืออาณาเขตของรัสเซีย การโจมตีต่างๆนั้นไม่ควรจะพุ่งตรงต่อสิ่งอำนวยความสะดวกของพลเรือน ยูเครนไม่ได้รับอนุญาตที่จะทำสิ่งนี้อย่างแน่นอนที่สุด สิ่งนี้เป็นเงื่อนไขที่พวกเราได้ตั้งไว้ณเวลาเดียวกันนั้นยูเครนมีสิทธิ์ที่จะโจมตีบรรดาเป้าหมายทางการอาหารต่างๆในรัสเซีย สิ่งนี้นะครับรวมถึงการสกัดกั้นบรรดาขีปนาวุธ นะเหนือรัสเซียและการโจมตีบรรดาสนามบินจากที่บรรดาเครื่องบินรบไอพ่นของรัสเซียเนี่ยบินขึ้นมา เงื่อนไขนั้นนะครับเป็นการขัดแย้ง นะครับต่อการยืนนะก่อนหน้านี้ของรัฐบาลดัชต่อการใช้นะครับของบรรดาอาวุธต่างๆโดยเคียฟ ก่อนหน้านี้หัวหน้าของกลาโหมได้กล่าวว่า ทางฝั่งดัชนะครับไม่ได้ ใช้นะข้อห้ามข้อบังคับต่างๆต่อการใช้และพิสัยของเหล่า F-16 จำไว้ว่าเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นหนึ่งผู้เล่นสำคัญในการจัดส่งเหล่า F-16 ที่ถูกผลิตโดยสหรัฐเนี่ยแก่ยูเครน รัฐบาลดัชวางแผนที่จะจัดส่งบรรดาเครื่องบินรบไอพ่น F-16 24 ลำแก่เคียฟ และอีก 18 ลำสำหรับความต้องการการฝึกอบรม การเปลี่ยนแปลงในท่าทีนั้นเนี่ยสอดคล้องกับยูเครนนะครับที่กำลังสูญเสีย F-16 ลำแรกของพวกเขาในช่วงระหว่างการโจมตีทางอากาศของรัสเซียในวันที่ 26 สิงหาคม ทหารของยูเครนได้กล่าวว่านักบิน F-16 ได้ฝึกฝนอบรมใน ตะวันตกนะครับได้เสียชีวิตขณะที่ กำลังเข้าถึงเป้าหมายหนึ่งของรัสเซีย แต่อย่างไรก็ตามนะครับยูเครนยังคงได้ปิดปากแน่นเกี่ยวกับสาเหตุที่ถูกต้องแท้จริงของการตกนะครับของ F-16 อย่างไรก็ตามนะครับสสของยูเครนท่านหนึ่งได้กล่าวอ้างว่าระบบขีปนาวุธแพทริออตนะครับที่ถูกจัดส่งโดยสหรัฐเนี่ย ได้สอยร่วง F-16 ลำนั้น ก่อนหน้านี้นะครับสหรัฐฟินแลนด์และโปแลนด์นะครับได้ปฏิเสธคำร้องขอของเซเลนสกี้นะครับสำหรับบรรดาอาวุธพิสัยไกลต่างๆนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เหมือนกับว่าหลายชาติอะไม่ต้องการจะไปเผชิญหน้านะกับรัสเซียโดยตรงคือยังไม่อยากจะมีสงครามตรงกับรัสเซียนะก็พยายามจะชิ่งออกมานะอย่างสหรัฐอย่าง ฟินแลนด์อย่างโปแลนด์นะพยายามชิ่งออกมานะว่าจะไม่ส่งอย่างนั้นอย่างนี้นะให้แก่ทางยูเครนนะครับวันนี้ก็มีชาติที่4ออกมาแล้วคือเนเธอร์แลนด์นะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่มีวันนี้ก็มีท่าทีนะเพิ่มมาว่าอ้าวอาวุธที่ส่งให้นะห้ามยิงเข้าไปในบรรดาเป้าหมายพลเรือนของรัสเซียนะแต่ยิงเข้าไปในอาณาเขตรัสเซียได้เข้าไปสกัดกั้นขีปนาวุธนะที่รัสเซียยิงมาเนี่ยเหนือน่านฟ้ารัสเซียได้ นะส่งเข้าไปถล่มเป้าหมายสนามบินนะที่เครื่องบินรบรัสเซียเนี่ยบินขึ้นมาโจมตียูเครนได้นะครับเพราะฉะนั้นท่าทีแบบนี้เนี่ยไม่ช้าไม่นานนะครับผมดูแล้วเนี่ยรัสเซียก็เตือนและเตือนอีกนะว่าการส่งอาวุธให้ยูเครนหรือการยิงถล่มเข้ามาในรัสเซียเนี่ยมันจะสุ่มเสี่ยงนะที่จะเป็นการเจอกันโดยตรง ของรัสเซียกับเนโต้และจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของสงครามโลกครั้งที่ 3 ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่ามันต้องจบลงด้วยนิวเคลียร์ซึ่งผมเชื่อว่าการเตือนของปูตินเนี่ยนะก็เป็นการส่งสัญญาณล่วงหน้าแหละครับแต่ในที่สุดเนี่ยถ้ามันจวนตัวคับขันก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ